สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เป็นแบบ random นะคะ เรามาเช็คพลังงานอัปเดตนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดกับพวกคุณภายใน 7 วันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ที่ดึงดูดคุณนะคะ แล้วก็ผู้ที่กดไลค์กด Subscribe ไว้นะคะ ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้นะคะ สิ่งดีสิ่งใดหรือสิ่งไรที่ไพ่จะเตือนนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลย ไพ่ใบแรกนะคะ Knight of Swords The Lover นะคะKnight of Pentacles แล้วก็ King of Wands 7ถ้วยนะคะ ก็บอกว่าในสัปดาห์นี้นะคะ เหตุการณ์ใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับพวกคุณเร็วๆนี้นะคะ เขาบอกว่า ระวังนะคะ มีการพูดจานะคะ อารมณ์ร้อนนะคะ ทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ความรักระวังเจอนะคะ ความรักที่เป็นตัวเลือกหรือทางเลือก มีอารมณ์ร้อนใส่กันนะ ความรักที่อยู่ในระหว่างการพูดคุยยังไม่พบเจอหน้านะคะ หรือว่าคบหาดูใจมาสักระยะหนึ่ง ระวังจะมีพลังงานเจอความรักที่เป็นตัวเลือกทางเลือก พลังงานความรักที่เป็นแบบซ้อน ความสัมพันธ์ที่อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายนะคะ ไพ่อะไรที่เตือนขึ้นมาก็นะคะ ถ้ายังไม่เกิดขึ้นก็ให้ระมัดระวังนะคะ อาจจะมีการหยุดนิ่งกันไปในอนาคตที่เคยวางแผน ที่ว่าจะแต่งงานคบหาดูใจกันมาสักระยะหนึ่งนะคะ อาจจะมีการหยุดคุยกันไปนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูพลังงานต่อนะ ยังมีใครบางคนนะคะที่ชมคลิปนี้นะ มีอาการที่เครียดนอนไม่หลับนะคะ วิตกกังวลสองจิตสองใจนะคะ ด้วยสถานการณ์อะไรสองสิ่งสองอย่างนะคะ รอคอยใครสักคนหนึ่งถ้าเป็นความรักนะคะ รอคอยว่าใครเขาหรือเธอคนนั้นจะเดินทางมาหาเราไหม สองจิตสองใจสองพลังงานสอง energy นะคะนะ รอคอยคนไกล รอคอยคนที่นะคะอยู่ในหัวใจ รอคอยคนที่คนเก่าจะติดต่อมาไหมมีการเครียดวิตกกังวลสูงอาจจะนอนไม่หลับหรืออะไรแบบนี้นะคะ ในสัปดาห์นี้ก็ให้ระมัดระวังอย่าเครียดเยอะนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาอาจจะเป็นชาวราศีมังกรนะคะ ผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้ครั้งแรกนะคะ ราศีที่ขึ้นมาหรือว่าเรื่องเล่าเรื่องนั้นแสดงว่ามันเจาะจงอาจจะเป็นราศีของผู้ที่มาชมคลิปนี้หรือคนคนนั้นที่เกี่ยวข้องกับคุณก็ได้นะคะ The Sun นะคะ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะเคลียร์นะคะบางสิ่งบางอย่างที่คิดวนเวียนไปมานะคะ หาทางออกไม่เจอเหมือนพายเรือในอ่าง สามดาบรักสามเศร้ารอสองสองเราสองสามคน พลังงานความรักความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่งไป ความสัมพันธ์นะ มีพลังงานของชาวราศีมีนที่ขึ้นมานะคะ นอยเซนซิทีฟ รอคอยความรักที่หยุดนิ่งไปนะคะ รู้สึกหาทางออกไม่เจอ มีพลังงานของเขาบอกว่าให้เริ่มต้น energy อะไรใหม่ๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามาคุยใหม่ๆให้เราเปิดใจนะคะ energy เก่าๆเดิมๆให้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้ปล่อยทิ้งไปนะคะ นะคะ อย่าคิดเยอะนะ คิดวนเวียนแต่เรื่องเดิมเรื่องเก่านะคะ มันเหมือนมีพลังงานของความเครียดหรือเปล่านะคะ Wheel of Fortune นะถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะรู้สึกทำไมคะกงล้อแห่งโชคชะตาเขาบอกว่าคนที่คิดเยอะคิดมากวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินทรัพย์สินเงินทองการลงทุนทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือรอคอยคนรักความรักที่จะพัฒนาขึ้นในอนาคตนะคะ จะหมายถึงแต่งงานหรือมาพบเจอกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ตอนนี้เขาบอกว่ามันเป็นการรอคอยใครบางคนที่จะเดินทางนะคะ มาหาเรา หรืออยู่ต่างประเทศจะเดินทางกลับมาเมืองไทยมาพบเจอครอบครัวญาติพี่น้องหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็นะคะบางคนอาจจะได้มา หรือบางคนอาจจะไม่ได้เดินทางนะคะ เพราะว่าอาจจะป่วยกระทันหัน หรือมีเรื่องบางอย่างที่ทำให้เราไม่สามารถเดินทาง หรือเขาหรือเธอคนนั้นไม่สามารถเดินทางมาหาคุณได้นะคะ เรามาดูต่อนะคะ ใครที่กำลังจะโชคดี งานนะคะ กับเงินนะคะที่รอคอยนะคะ เขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์นะคะเราจะเน้นความรักความสัมพันธ์นะ ความรักความสัมพันธ์ที่ คุยกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่มันรู้สึกเหมือนว่า เรารู้สึกหนักเหนื่อยในความสัมพันธ์นะเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะมีคนของตัวเองแล้วหรือเปล่านะคะ ดูดีๆด้วยใน energy นี้นะคะนะ10เหรียญ10ไม้เท้านะตัวเราอะนะคะ บางทีเราโสดมานานหรือเป็นม่ายอย่างเงี้ยมีคนมาคุยนะ มันเหมือนว่าเรารู้สึกว่าเขาหรือเธอคนนั้นอะนะคะ บางทีนะมีคนของเขาอยู่แล้วดูดีๆด้วย เรารู้สึกเหนื่อยหรือรู้สึกอึดอัดจากเขาหรือเธอคนนี้ บางครั้งการที่เรานะคะมีความสุขอยู่กับตนเองได้ หรือการที่เรามีอะไรบางสิ่งบางอย่างมากที่ดูเหมือนมีผลประโยชน์ให้เขานะคะเขาอาจจะมาเอาผลประโยชน์จากคุณเกี่ยวกับเรื่องเงินของตัวคุณก็ได้นะคะ ถ้าใครได้รับรู้ความจริง หรือตัวคุณรู้สึกเหมือนเริ่มเบื่อหน่ายนะความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไปหรืออาจจะพูดเกี่ยวกับเรื่องเงินเยอะมากเกินไปผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็ถอยออกมา เพราะว่าตัวคุณน่ะทำไมคะเป็นผู้หญิงที่แบบมีความสุขนะโสดสวยและรวยมาก แล้วก็ดูแลตัวเองได้ก็แค่เหงาๆแต่ถ้าเกิดคนนี้เข้ามาไม่จริงจังหรือไม่จริงใจพูดแต่เรื่องเงินหรือผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่นะคุณก็ถอยออกมาแค่นั้นเองนะคะไพ่บอกแบบนั้นนะ เอาละค่ะนะคะในส่วนของเรามาดูต่อว่าใน7วันนี้เหตุการณ์อะไรที่ไพ่อยากจะเตือนคุณนะคะ หรือสิ่งใดที่อยากจะเกิด สิ่งที่ดีๆนะคะ ถ้าเกิดกับพวกคุณนะคะ เราก็คุณก็รับรู้รับทราบแล้วก็มีความสุขอยู่แล้วเนาะแต่สิ่งใดที่ไพ่อยากจะเตือนพวกคุณบ้างนะคะ ขอเป็นไพ่เตือนแล้วกันเนาะสัปดาห์นี้จะได้ระมัดระวังอะไรก็แล้วแต่นะคะ สัปดาห์นี้นะคะเป็นการสัปดาห์ของการ move on บางสิ่งบางอย่างกับสถานการณ์นะคะในอดีตคนที่คบเด็กนะคนที่รอคอยคนเก่าคนที่รอแฟนเก่านะคะมีสถานการณ์ มีคนติดต่อมานะคะแต่ยังไม่พอใจในสถานการณ์นะคะใครบางคนอาจจะจับได้นะมีการจับได้เรื่องความสัมพันธ์โป๊แตกนะคะหรือนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาฉับฉวยไม่นานคุยไม่นานและเราก็จับได้อะไรบางสิ่งบางอย่างซึ่งเขาอาจจะมีคนของเขาที่คุยอยู่แล้วหรือเข้ามาหาผลประโยชน์อะไรของเราอย่างใดอย่างหนึ่งนะมาคุยแป๊บๆไม่นานก็หายไปเด็กคนนี้นะคะจะเป็นประมาณนี้นะ move on เดินหน้าไปเนาะไพ่ The Star นะคะราศีกุมนะ ราศีกุมนะคะช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยทักทายนะคะแต่ตัวคุณอาจจะได้ไม่อาจจะแค่คุยเฉยๆนะคะอาจจะทางโซเชียลออนไลน์อาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่ก็คุยไว้แค่ แก้เหงาแค่นั้นนะคะยังไม่ได้สนใจที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ตัวคุณมุ่งมั่นเกี่ยวกับ งานเป็นหลักนะคะ ส่วนความรักความสัมพันธ์นะคะที่ใครกำลังจะเดินหนีออกจากใครสักคนหนึ่งหรือจากมานานแล้วอะ หนีออกจากใครสักคนมาแล้วนะคะเขาบอกว่าจะมีการติดต่อสื่อสารมานะคะเกี่ยวกับงานคนที่เป็นลูกค้าอาจจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์อาจจะมีการเดินทางไกลไปสถานที่ใกล้น้ำทะเลหรือเขาหรือเกาะ สถานที่ใกล้น้ำทะเลหรือเป็นเกาะอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเดินทางไปท่องเที่ยวนะอาจจะเกี่ยวข้องกับงานก็ได้งานนะคะอาจจะนำพามาซึ่งความรักความสัมพันธ์ที่ดีในอนาคตก็ได้เช่นกันนะคะให้คุณมีความสุขแบบ fulfill นะคะ นะคะ โอเคมาดูพลังงานต่อนะชาวราศีกันนะคะ ชาวราศีกัน เขาบอกว่าชาวราศีกันนะคะที่มีพื้นที่ส่วนตัวสูงปลีกวิเวกรักสันโดษหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะกำลังจะรู้สึกเหมือนจะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างใครอยากจะซื้อบ้านนะคะใครอยากจะซื้อคอนโดใครอยากจะซื้อบ้านหรือใครอยากจะกู้ซื้อบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะราศีกันเนาะน่าจะได้อะนะคะถ้าเป็นความรักก็เขาบอกว่า มันเหมือนอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ที่เงียบหายไปนะคะชาวต่างชาติที่แตกต่างภาษาวัฒนธรรมประเพณีหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะบางทีคุณรู้สึกเหมือนว่ากำลังอยากจะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเกิดว่าเป็นความโชคดีนะราศีกันราศีตุลนะคะเขานะคะหรือเขานะคะที่เคยมีประสบการณ์มีความสัมพันธ์มีความรักแล้วเขาอาจจะหย่ากับคนทั้งนั้นและมาตัดสินใจเลือกคุณอาจจะได้แต่งงานได้อยู่ด้วยกันจดทะเบียนสมรสหรือมาหามาสู่กันนะคะเป็นพลังงานของ ไพ่สองถ้วยขึ้นมาความรักเนื้อคู่การเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่ดีงามพบเจอคนที่สนิทศีลเสมอกันการตุลพฤษภนะคะสัปดาห์นี้นะอาจจะพบเจอความรักที่ดีนะคะ มีเปอร์เซ็นต์สูง เอาละค่ะนะต่อมานะ5ถ้วยนะคะ5ถ้วยนะ Empress นะคะความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้ทำไมสัปดาห์นี้พวกคุณรู้สึกเหมือนเครียดวิตกกังวลจังเลยอาจจะเป็นเรื่องเงินด้วยก็ได้นะคะเรื่องความรักความสัมพันธ์เก่าๆเดิมๆเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่าเพิ่งเครียดเยอะหรือวิตกกังวลนะคะ ความรักยังมีอยู่แต่มันก็มีความเจ็บปวดบางครั้งก็จะมีคนเข้ามาพูดคุยติดต่อสื่อสารแต่คุณก็เหมือนยังไม่พร้อมนะคะ สัปดาห์นี้ระวังทานเยอะด้วยแล้วก็ระวังอ้วนด้วยนะคะบอกเลยนะ การติดต่อสื่อสารสัปดาห์นี้นะคะงานนะจะเป็นไปในทางที่กำลังเริ่มต้นพูดคุยรอประมาณวันที่3ที่4ที่5ไปก่อนนะคะนะคะจะมีอะไรที่ดีๆขึ้นนะคะก่อเกิดสิ่งใหม่ขึ้นนะคะ การติดต่อสื่อสารนะคะคนทางไกล นะคะที่เป็นเกี่ยวกับงานก็ได้คนทางไกลเช่นความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะชาวราศีพิจิกและชาวราศีเมษนะคะ อาจจะมีแรงดึงดูดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณพบเจอความรักที่เกี่ยวข้องกับงานหรือชาวต่างชาติก็ได้เขาหรือเธอคนนี้นะคะอาจจะมีสิทธิ์นะที่จะเป็นตัวจริงของกันและกันมีความสุขนะมีสิทธิ์ที่จะเป็นคนที่คบคุยไปได้ในอนาคตคนคนนี้มีฐานะดีมีความมั่นคงมีความรักมาให้ชาวพิจิกและชาวราศีเมษความรักใหม่ที่กำลังก่อเกิดขึ้นนะคะเขาบอกว่าชาวพิจิกกับชาวเมษเปิดใจนะคะแล้วก็มีชาวราศีธนูปรับสมดุลในการดำเนินชีวิตนะคะนะอย่าเพิ่งบล็อก energy บล็อกพลังงานนะคะมันเหมือนความรักที่ดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่โรแมนติกแล้วก็มีฐานะดีมีฐานะมั่นคงในระดับหนึ่งนะคะ เปิดใจนะคะเปิดใจของตัวคุณเองนะคะอย่าบล็อกพลังงานที่คิดว่าความรักฉันจะมีหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะอย่าคิดแบบนั้นนะส่วนการงานอะไรแบบนี้ก็คือเหมือนว่าอย่าทำงานที่เยอะเกินไปพิจิกกับเมษนะคะ นะถ้าเกิดสถานการณ์ที่มันยังไม่เป็นใจหมายถึงว่าเราต้องรอก่อนนะคะ บางครั้งสถานการณ์อาจหยุดชะงักเงินเข้าน้อยลงหรือไม่เป็นใจอะไรก็ถือว่าเราเป็นการที่พักผ่อนไปสัปดาห์หนึ่งแล้วกันนะคะเขาบอกว่าเงินที่ช้อปปิ้งไปก่อนสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะสัปดาห์นี้ช็อปน้อยๆหน่อยนะคะเนาะธนูเมษนะคะพิจิกนะช็อปน้อยลงนิดหนึ่งนะคะมีของถูกใจอะไรมากมายที่เคยช็อป <laughs> สนั่นเลยนะคะ นะ จะมีเพื่อนหรือมีกัลยาณมิตรหรือมีคนเข้ามามอบความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้เราคุยแล้วก็มีความสุขดีนะคะนะเอาละทีนี้มาดูชาวราศีกรกฎนะชาวราศีกรกฎกำลังคิดวนเวียนตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างจะได้รับรู้ข้อความข่าวสารนะคะ มีพลังงานชาว กรกฎนะคะชาวราศีสิงห์นะคะเขาบอกว่าจะได้รับรู้ข้อความข่าวสารอะไรเก่าๆนะคะหรือคนที่ เราไม่คุยคนที่รู้สึกว่ามีปัญหากันในอดีตเหมือนจะย้อนกลับมาให้เราได้รับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีการเคลียร์มีการพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะที่มันค้างคาใจนะคะอาจจะได้กลับมาพูดคุยติดต่อสื่อสารอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะ นะคะ เขาบอกว่าเน้นนะคะกรกฎกับสิงห์นะคะเขาบอกว่าถ้าช่วงนี้รู้สึกเหมือนเซนซิทีฟมีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่หรือมันวุ่นวายคนอื่นเข้ามาวุ่นวายกับตัวตนของคุณนะคะบุคคลอื่นบุคคลภายนอกที่มาวุ่นวายในความรู้สึกของคุณทำให้คุณมีปัญหาหรือเรื่องของคนอื่นมันประเดประดังเข้ามาให้คุณต้องไปช่วยเหลือหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะหรือคนเก่าๆกลับมาขอความช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันวุ่นวายนะคะหาทางที่แบบว่าลดการติดต่อสื่อสารกับพวกเขาเหล่านั้นลงบ้างนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนว่า สวดมนต์ไหว้พระหรือแผ่เมตตาอะไรแบบนี้หรือว่าบริจาคแล้วก็ มันเป็นเหมือนแบบการให้อภัยหรือมันเป็นการที่เหมือนแบบว่าเขาเหล่านั้นอะเข้ามาวุ่นวายเหมือนเป็นแบบจะแบบว่าแอบเป็นแบบวิบากกรรมหรือเจ้าเวรในกรรมหรืออะไรอ่ะที่มันทำให้เราอ่ะไม่มีความสุขที่ทำให้เราอ่ะรู้สึกเหมือนวุ่นวายจิตใจแต่ตัวจริงๆราศีกรกฎกับราศีสิงห์เนี่ยก็น่าจะเป็น energy ที่ดีแต่มันหมายถึงว่าบุคคลอื่นที่มันมีปัญหานะคะเข้ามาสัปดาห์นี้เราอ่านไพ่แบบว่า ขึ้นเตือนทั้งหมดเลยนะคะจะได้ระวังหรือนะระวังไว้นะจะได้ไม่เกิดขึ้นอย่าอารมณ์ร้อนแล้วก็อย่าเครียดเยอะเกินไปไม่ต้องวิตกกังวลช้อปปิ้งน้อยลงนิดนึงนะคะประหยัดเงินถ้าเงินไม่เข้านะคะอันนี้ด้วยความปรารถนาดีของหมอแจนนะคะขอให้มีความสุขในการชมคลิปถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ